วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
เอาละนี่มันก็แบบด้วยความที่นี่ดูสิแป๊บเดียวช่วงที่เบรกโฆษณา
หายไปครึ่งแล้ว
อร่อยมาก
ไส้มันบางมาก
คือไม่แปลกใจว่าทำไมขายดีคือแค่ดูเนี่ยก็อยากกินแล้วเพราะเห็นถึงความคุ้มค่าว่าไส้มันแน่นๆแป้งมันบางๆอ่ะ
โอ้ แป้งบางและไส้แน่น
มีไส้อะไรบ้างคะเนี่ย
มีอะไรบ้างคะ
มีเห็ดค่ะ
เห็ด
กุ้ยช่าย
ค่ะ
กุ้ยช่าย
ผักรวม
ผักรวม
แล้วก็เผือก
แล้วก็เผือก
อันนี้หน่อไม้
หน่อไม้ก็คือไม่มีเนื้อสัตว์เลย
หน่อไม้อร่อยมาก
เป็น
ใช่
ไม่มีเนื้อสัตว์เลยนะแล้วน้ำจิ้มเขาแปลกนะไม่เหมือนน้ำจิ้มปากหม้อทั่วๆไปนะ
มังสวิรัติ
อืม
ปากหม้อทั่วไปน้ำจิ้มมันใสๆนะ
อืม
อันนี้มันเป็นข้นๆ
ใช้น้ำจิ้มกุ้ยช่ายเลย
เป็นข้นๆอะไรเงี้ยแล้วก็มีความเผ็ดนิดๆด้วย
ใช่ค่ะ
เนาะมีเผ็ดนิดๆอืม
เหมาะกับคนไทยมากนะฮะ
ค่ะ
อันนี้คือแบบขายตั้งแต่รุ่นแม่
ใช่
อันนี้แหละคือแม่เลี้ยงเรามาด้วยอันเนี้ย
ก็แบบเนี้ย
ใช่ค่ะ
เด็กๆก็แค่อย่างเงี้ย
แม่แม่ตอนเริ่มที่เริ่มขายกันจะเป็นปากหม้อกับสาคู
อ๋อ
ตัวนี้
ก่อน
เอาแบบ
สองอย่าง
มาทีหลังตัวนี้มาทีหลัง
นี้เป็นของว่างก่อน
อ๋
ใช่
แบบนี้
อ
ใช่
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะนี่ถูกต้อง
ปากหม้อ
ปากหม้อไส้ผักค่ะ
ปากหม้อไส้ผัก
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อนั่นสาคูแล้วนู่นน่ะ
อันนี้เรามาปรับสูตรกันเอง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ๋อตอนหลังมาปรับสูตรกันเองแบบนี้
แล้วไปดูมาจากไหนสูตรที่เราปรับมาใหม่
บอกแม่ว่าอยากทำ
อุ้ย
อยากทำแบบนี้
ใช่ แม่ก็เลยปรับให้ เพราะแม่
โอ้แม่เก่ง
แม่เก่งแม่เก่ง
ใช่แม่เก่ง
แม่เก่งมากเรื่องสูตรนะ
แม่ก็เลยปรับให้
อืม
แล้วก็มีสาคูด้วยสาคูนั้นดั้งเดิมเลย
สาคูเมื่อก่อนจะใส่หมูค่ะ
ค่ะ
แต่พอเริ่มมาเข้าห้างก็คนมังสวิรัติอยากทานอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เริ่มปรับ
อืม มันไม่ใส่เนื้อสัตว์เลยเป็น
ไม่เอาเนื้อสัตว์แล้วมี
ใช่
มังสวิรัติหมด
แค่ถั่วมีอะไรกันนี้
ใช่
อร่อยมากอร่อยมากจริงๆ ทำไมเด้อ
กูที่หลังนะพิธีกรคนไหนบอกกูไอองไอเอฟกูจะตบปากให้จริงๆอุ้ยตัวฉัน IF มึง IF รายการกูที่ IF เป็นยังไงพิธีกรตัวอย่างกับช้างทุกคนวะ
อ้าววันนี้พรุ่งนี้จะไปเจอคุณได้ที่ไหนบ้างอะ
เซ็นทรัลเวสเกตค่ะ ที่ประจำ
เวสเกตนี่ที่ประจำเลย
ใช่ แล้วก็เซ็นทรัล
ค่ะ
กับที่เซ็นทรัล
ลาดพร้าวรัตนา
เอาลาดพร้าวด้วยเหรอ
ลาดพร้าวเซ็นทรัลรัตนา
ผมรัตนาพระรามเก้าครับ
พระรามเก้า
เซ็นทรัลพระราม
แล้วก็
เซ็นทรัลส่วนใหญ่เนี่ย
เก้า
เซ็นทรัลอินวิว
จะเจอ
ใช่
เอาทางขายที่เซ็นทรัลหมดเลย
ตอนนี้ที่ใกล้สุดก็เทอร์มินอลแต่น่าจะเก็บ
ใช่
อ๋อเทอร์มินอลก็มีถึงวันไหนคะ
วันนี้ ครับผม น่าจบวันนี้ครับ
อ๋อจบวันนี้
จบ
จบวันนี้แล้วนะครับผมมาใครอยู่เซ็นทรัลไหนก็แวะเข้าไปกับสาคูสามพี่น้องเนาะ
แล้วค่ะ
ค่ะ
เห็นป้ายก็ดิ่งเข้าไปได้เลย
แวะกันไปได้เลย
อร่อยแน่นอน
มีถั่วแปบอะไรอย่างนี้ด้วย
ครับผมทำสดเลยครับ
ใช่ค่ะ
ทำสดทุกอันนะ
นี่งานเนี่ยเห็นไหมนี่ก็น่าทาน
ราคาเท่าไหร่เนี่ย
ชุดละ50 บาท
ชุด50 บาทก็โอเคอ่ะ
50 บาท
อืม
หิวกำลังดีเลยอ่ะนึกออกปะล่ะ
ใช่
ดีใจด้วยจริงๆนะ
เพราะว่า 3 ชิ้นอิ่มเลยอ่ะเมื่อกี้เนี้ย
วันนี้ ใช่
อืม
โมเหมือนกินข้าวมื้อหนึ่งเลยอ่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
จริงๆ
ครับผม
อ่ะฝากร้านซะหน่อยทั้งสองพี่น้องเลย
ค่ะ ก็ติดต่อได้นะคะ ทางเพจครัวสามพี่น้องเลยนะคะ แล้วก็ไลน์ของชื่อนิชาพัฒน์มอเจียค่ะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็โทรได้ 0982567641 064 258 33414 ค่ะ
มางานแฉแฟร์ไหมเนี่ย
มา
มานะ
มาไหมมาไหม
ไปด้วยเหรออ๋อโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่แฉแฟร์
ไปครับ
ค่ะ
ดีกินให้อิ่มเลยเนาะ
นะฮะ โอเค
ใช่เดี๋ยวจะไปยืนหน้าร้านปากหม้อเลยนี่
IF ด้วยนะวันนั้น F เธอต้องยืนทุกร้านอ่ะดาด้า
ทำสดแล้วก็คือทำไม่ทันเลย <laughs> ค่ะ
โอเค
นะฮะพิธีกรใครบอก IF ดีเจใครบอก IF ตบปากให้วันนี้ IF ป้าเลยตกกลางคืนเห็นกินกันอยากสู้ตายเลย
เพราะมันอร่อยไงเราเลือกกิน <laughs> ขอบคุณนะค
ขอบคุณนะคะ
ขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับ
ะ ค่ะ
เอาละนี่คือทั้งหมดของรายการแฉวันนี้ฮะต้องไปแล้วเดี๋ยวเขาไล่ออกจากช่อง
ค่ะ
ครับ
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
แฉสดสดแฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดโอ้ซี